สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตลับเพชรนะคะ วันนี้ก็จะมาทำขนมน้ำตาลเกาหลีค่ะ เนี่ยสูตรที่เขาบอกว่าง่ายใช้แค่สามอย่าง จะง่ายจริงหรือเปล่าต้องลองมาดูกันค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่จดมาจากมืออาชีพนะคะ ก็จะมีน้ำตาลสองช้อน น้ำเปล่าสามช้อน แล้วก็เบกกิ้งโซดาปลายช้อนค่ะ หลังจากใส่น้ำตาลกับน้ำเปล่าไปแล้วก็รออย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องคนนะ ห้ามคนเด็ดขาดเลย แล้วก็รอให้เขาเปลี่ยนสีจากสีขาวเป็นสีเหลืองคาราเมลค่ะ ขั้นตอนในการเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเหลืองเขาจะนานนะคะ ก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งเลย แต่ว่าต้องดูให้ดีนะ ต้องเฝ้าไว้ตลอดเลย เพราะว่าพอเขาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนแบบเป็นน้ำตาลเร็วมาก แล้วมันก็จะไหม้เลยค่ะ ฉะนั้นต้องเฝ้าดูไว้ตลอดนะเนี่ยค่ะ พอเขาเริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว เราก็จะหมุนกระทะไปเรื่อยๆให้เขาแบบเป็นสีเหลืองเท่าๆกันนะ นะคะ แล้วก็วิธีดั้งเดิมของเกาหลีเลย เขาก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปในกระบวยเลย เขาจะใช้เป็นกระบวยนะ เคยดูมาจากในรายการ เอ็กโซ Showtime เอาล่ะค่ะ สำเร็จหรือไม่ดูได้จากจุดๆนี้นะคะ ค่อนข้างแบบว่ายากมาก ใครบอกว่าง่ายให้ตบปากเท่าอายุตัวเองเลยนะค่ะ ต่อจากนี้ก็จะไม่ตรงสูตรแล้วนะคะ เคยทำตรงสูตรมาหลายรอบมากแล้วไม่เคยสำเร็จเลย อย่างที่บอกว่าเคยดู เอ็กโซ Showtime มันก็หลายปีแล้วเนาะ ตอนนั้นก็เคยมาหัดทำ ก็ไม่สำเร็จค่ะ งั้นวันนี้ก็มาลองปรับสูตรเอาเองแล้วกันนะคะ ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้หรือยังค่ะ อันนี้ปิ่นก็เอาไอ้เศษซากแห่งความผิดพลาดเมื่อกี้มาละลายนะคะ ก็คือใส่น้ำไปนิดหน่อย ใส่เพิ่มอะไรจากเดิม แล้วก็มาเติมน้ำตาลเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่เบกกิ้งโซดาทีหลังเนี่ยค่ะ พอรู้สึกว่าเริ่มแบบเริ่มข้นเหมือนน่าจะพอใช้ได้ แล้วก็มาใส่เบกกิ้งโซดาค่ะอืม ความเหลวก็พอใช้ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ทาน้ำมันไว้ที่ก้นช้อนนะคะ แล้วก็ พอเขาเริ่มแบบเย็นแค่นิดนึงอ่ะ ก็มาเกลี่ยๆหน้าเขาจะได้เรียบค่ะ พอเย็นกว่าเดิมสักพักนึงก็ปั๊มลงไปเลย นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยก็เป็นรูปเป็นร่างสักทีเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมความทุลักทุเลนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ